อย่างไรก็ตามเรื่องนี้คงเห็นนะครับว่าต้นแบบของประชาธิปไตยนะครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขเนี่ย ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับ democracy หรือประชาธิปไตยนะต้นแบบที่สำคัญกำลังเขาเรียกว่ามันมีมากจนเกินไป เละเหมือนกัน นะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นๆอย่างซูดานเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ากลับกลายเป็นประเทศที่เกิดสงครามโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ทะลุ สี่สิบเก้า ล้านจะ ห้าสิบ ล้านเข้าไปแล้วนะครับใกล้ ห้าสิบ ล้านเข้ามาทุกทีทุกทีทุกที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะครับรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็ มี ประเด็นที่น่าสนใจครับ <coughs> ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับ <coughs> สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับโดยเฉพาะเรื่องโควิด สิบเก้า แล้วก็เหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่ผมเรียนไว้นะฮะก็ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง เริ่มมีการจลาจลเกิดขึ้นในหลายมลรัฐของสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ไม่มีการยอมถ่ายโอนอำนาจประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกากำลังวุ่นฮะไปเริ่มต้นก่อนสหรัฐอเมริกาทุบสถิติโควิด สิบเก้า ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งแสนรายขณะที่อังกฤษต้องล็อกดาวน์ในระลอกที่สอง <coughs> สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ทำสถิติใหม่ตัวเลขใกล้ๆหรือกระทั่ง หนึ่งแสน คน เวลาเดียวกันกับจำนวนผู้ เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลทะลุห้าล้านขอไป ห้าหมื่น คนนะครับเป็นครั้งแรกในรอบสามเดือนส่วนสหราชอาณาจักรต้องเริ่มบังคับใช้มาตรการล็อกดาวน์ ทั่วทั้งแคว้น อังกฤษนะครับเป็นรอบที่สองนะครับ เมื่อช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็หนักนะครับในขณะที่อิตาลี นะครับหวนสู่วิกฤตอีกครั้ง นะครับ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ สูงสุดวันเดียว สามจุดสี่ หมื่นคนนะครับเตรียมบังคับใช้กฎหมายเคอร์ฟิว อิตาลีพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้า คน นะครับช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุขถือเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันสูงที่สุดนับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดนับขึ้น สามหมื่น กับ ห้าร้อยห้าสิบ คน นะครับนอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขของอิตาลียังมีรายงานพบผู้เสียชีวิตโควิด สิบเก้า นะครับอีก สี่ร้อยสี่สิบห้า คน เพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบสอง คนนะครับก่อนหน้านี้ถือว่ามีผู้เสียชีวิตรายวันจำนวน สี่ร้อย คนเป็นครั้งแรก ตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคมเป็นต้นมานี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับในขณะที่ สถานการณ์โดยรวมฮะ ก็สหรัฐ นะครับ หลังจากที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีนอกจากหนักแล้วตอนนี้ก็มีตัวเลขรายงานเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่น เข้าไป หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คน นะครับจากการนับของรอยเตอร์ ซึ่งเป็นการทุบสถิติ สอง วันนะครับขณะที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับในฝั่งของยุโรปนะครับสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ปรากฏว่าราคาน้ำมัน ปรากฏว่าพุ่ง น้ำมันลงนะครับทองคำพุ่ง ห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐหุ้นสหรัฐอเมริกาทะยานนะครับรับข่าว <coughs> โจไบเดนคว้าชัยชนะการเลือกตั้งนะครับ เฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยเดิม นะครับราคาน้ำมันขยับลงเกือบหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ถูกฉุดจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและส่งผล ต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาที่ยังไม่ชัดเจนอย่างไรก็ตามแนวโน้มโจไบเดนผู้สมัครของเดโมแครต จะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะนะครับช่วยดันวอลล์สตรีทพุ่งแรงนะครับทองคำแตะระดับสูงสุดในรอบเจ็ดสัปดาห์โดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ เชียร์โจไบเดนนะฮะจากเดโมแครต <coughs> ในขณะที่รัฐบาลกลางของ เอธิโอเปีย นะครับทำสงครามกันทางภาคเหนือของตัวเองส่งเครื่องบินรบถล่มปูพรมซูดานนะครับ ปิดพรมแดนและก็ด่านด้วย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า กองทัพเอธิโอเปียแถลงยืนยันนะครับ กำลังทำสงครามกับภูมิภาค ที่เกรทางเหนือของประเทศส่งเครื่องบินเจ็ต ทิ้งระเบิดปูพรม นอกเมือง นะครับนายกรัฐมนตรีอาบีอาเมด กล่าวจะยังใช้กำลังต่อส่วนซูดานสั่งปิดพรมแดนเอธิโอเปียแล้ว สำนักข่าว บี บี ซี นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีเอธิโอเปียนะครับประกาศ จะยังคงใช้กำลัง ทำงานต่อไปในการจัดการภูมิภาคนะครับที่เกรทางเหนือของประเทศท่ามกลางความวิตกว่า ถึงขั้นจะกลายเป็นสงครามกลางเมืองนะครับรัฐบาลของ อาร์ บี ออกมาอ้างว่ากองกำลังภูมิภาคที่เกรกำลังโจมตี ฐานทัพนะฮะกองทัพเอธิโอเปียที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคขณะที่ ประธานาธิบดีนะครับภูมิภาคที่เกรของ พรรคแนวร่วมปลดปล่อยประชาชนชาวที่เกรนะครับออกมายืนยันว่าในเวลานี้ภูมิภาคของที่เกรกำลังอยู่ในสภาวะของสงคราม น่าเหลือเชื่อนะฮะสถานการณ์กลับมารุนแรงในช่วง หลังวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างน่าเหลือเชื่อเลยทีเดียวนะครับในขณะที่เฮอริเคน อีตานะครับเล่นงาน อเมริกากลางนะครับก่อนน้ำท่วมครั้งเลวร้ายหลายชาตินะครับตอนนี้ก็ตายไปทะลุกว่า เจ็ดสิบ ศพ นะครับเฮอริเคนอีตาโหมกระพือนะครับ หาฝน <coughs> นะครับอุทกภัยเลวร้ายเล่นงานภูมิภาค อเมริกากลางด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับล่าสุดพุ่งเป็น เจ็ดสิบ คนแล้วนะครับ ท้องถนนหลายสายกลายเป็นน้ำนะครับและมีความกังวลว่าชาวบ้านหลายสิบชีวิตอาจถูกฝังทั้งเป็น หลังเกิดเหตุแผ่นดินถล่มมาทับที่พักอาศัยของพวกเขา นะครับซึ่งก็เป็นภัยธรรมชาติเกิดขึ้น ในขณะที่เกรทา นะครับเอาคืนฮะ ทวิตล้อเลียนทรัมป์ใจเย็นๆฮะทรัมป์ใจเย็นใจเย็นหลังผู้นำสหรัฐอเมริกาประกาศให้หยุดนับคะแนนการเลือกตั้งนะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า เกรทาทุนเบิร์กนักเคลื่อนไหว ภาวะโลกร้อนชาวสวีเดนนะครับได้ขึ้น Twitter ล้างแค้น สิบเอ็ด เดือนก่อนหน้านี้ใช้คำพูดทรัมป์นะครับ ล้อเลียนกลับผู้นำสหรัฐอเมริกาประกาศให้หยุดนับคะแนนเลือกตั้งหนังสือพิมพ์ ยู เอส เอ Today ของสหรัฐอเมริกา ว่านักเคลื่อนไหวโลกร้อนชื่อดังเกรทาทุนเบิร์กนะครับทวิตผู้นำสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ที่กล่าวบน Twitter หยุดนับคะแนน โดยสื่อ ไปถึงให้หยุดนับคะแนนเลือกตั้งที่กำลังดำเนินการอยู่ในเวลานั้นนะครับก็เป็นการล้อเลียนกันไปมา ในขณะที่ศาลแขวง นะครับ ดี ซี ออกคำสั่งไปรษณีย์ของ ยู เอส พี เอส นะครับต้องตรวจสอบสองรอบ ต่อวันหากนะครับบัตรเลือกตั้งตกค้างในรัฐกำลังนับคะแนน นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผู้พิพากษาของสหรัฐอเมริกา นะครับออกคำสั่งให้สำนักงานไปรษณีย์สหรัฐอเมริกา ยู เอส พี เอส ตรวจสองครั้งนะครับในแต่ละวันเพื่อหาบัตรเลือกตั้งคงค้าง ที่ยังคงมีการนับคะแนนนะครับพร้อมกำหนดให้มีการประชุมหารือกันนี่ก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นไฮไลท์วันนี้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง โวยบอกว่าโกงนะครับขณะที่โจไบเดนมั่นใจคว้าตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทรัมป์นะครับ ออกมาแถลงยืดยาวเลยนะครับโดยอ้างว่านะครับเขาถูกโกงนะครับชัยชนะโดยไม่มีหลักฐานแต่อย่างใดในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหลังจากการนับคะแนนใน รัฐสมรภูมินะครับหลายแห่งพบว่าเขาใกล้จะพบกับความปราชัย ส่วนโจไบเดนคู่แข่งของพรรคเดโมแครตแสดงความเชื่อมั่น นะครับว่าจะเป็นฝ่ายคว้าชัยในศึกเลือกตั้งเก้าอี้ ประธานาธิบดี โจไบเดนได้ให้สัมภาษณ์กับบรรดาสื่อมวลชนที่มีวุฒิสมาชิกแฮร์ริสคู่แข่งรองประธานาธิบดียืนยืนอยู่ข้างๆว่าเขาไม่มีข้อสงสัยว่า หากการนับคะแนนแล้วเสร็จเขาจะเป็นฝ่ายชนะประธานาธิบดีทรัมป์เขายังรู้สึกดีมากๆกับสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้และเราไม่มีข้อสงสัยว่าเมื่อการนับคะแนนแล้วเสร็จวุฒิสมาชิกแฮร์ริสกับผมจะเป็นผู้ชัยชนะ ตัวแทนของเดโมแครตยังย้ำ ว่าทุกบัตรเลือกตั้งนะครับ ควรถูกนับตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะเป็นแบบนั้นและนั่นก็คือสิ่งที่ มันควรจะเป็นประชาธิปไตยบางทีก็ยุ่งเหยิงดังนั้นบางครั้งก็จำเป็นจะต้องมีความอดทนเล็กน้อย นอกจากนี้โจไบเดนยังร้องขอให้ประชาชนอยู่ในความสงบระหว่างกระบวนการนับคะแนนเพื่อนับคะแนนแล้วเสร็จเราจะทราบผลไม่นานหลังจากนี้คำสัมภาษณ์ของโจไบเดนมีขึ้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ที่ ประธานาธิบดีเปิดแถลงข่าวในทำเนียบขาวประกาศว่าการนับคะแนนโหวต เฉพาะที่ถูกต้องตามกฎหมายผมเป็นฝ่ายชนะอย่างง่ายดายนะครับแต่พวกเขาพยายามโกงการเลือกตั้ง และเราไม่อาจปล่อยให้เกิดขึ้นได้นี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นโดยภาพรวมในสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ นะครับต้องยอมรับนะครับว่า เหตุการณ์ความวุ่นวายในสหรัฐอเมริกากำลังเกิดขึ้นอาวุธปืนหลายล้านกระบอกถูกขาย ในช่วงระหว่างนี้นะครับก่อนที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยประชาชนส่วนใหญ่ในสหรัฐอเมริกาอ้างว่าไม่เกิดความไม่ปลอดภัยนะครับ เกิดขึ้น แล้วก็เกรงว่าจะมีปัญหาจึงมีการระดมการซื้อปืนนะครับในสหรัฐอเมริกาเป็นการใหญ่ ซึ่งการระดมการซื้อปืนครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ มีการทำโพลของทั้งสองฝ่ายนะครับว่าแม้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะ ชนะการเลือกตั้งก็จะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง นะครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันว่าจะฟ้องร้องต่อศาลต่อไปนะครับและยืนยันว่าเขาเป็นผู้ชนะ และก่อนหน้านี้เขาเคยบอกไว้เขาจะไม่ยอมถ่ายโอนอำนาจนะครับถึงแม้ว่าเขาจะแพ้การเลือกตั้งประธานาธิบดีก็ตาม อย่างไรก็ตามเรื่องนี้คงเห็นนะครับว่าต้นแบบของประชาธิปไตยนะครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขเนี่ย ไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับ democracy หรือประชาธิปไตยนะต้นแบบที่สำคัญกำลังเขาเรียกว่ามันมีมากจนเกินไป เละเหมือนกัน นะครับ ในขณะที่ประเทศอื่นๆอย่างซูดานเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ากลับกลายเป็นประเทศที่เกิดสงครามโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ทะลุ สี่สิบเก้า ล้านจะ ห้าสิบ ล้านเข้าไปแล้วนะครับใกล้ ห้าสิบ ล้านเข้ามาทุกทีทุกทีทุกที คนเสียชีวิตก็เพิ่มต่อเนื่องโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่น่าจับตามองฮะในประเทศไทยมีคนเสียชีวิตไปหนึ่งรายนะครับจากผู้ป่วยเบาหวานและจู่ๆก็ติดโควิด สิบเก้า ขึ้นมานะครับจาก State Quarantine นะครับ เป็นสถานที่สถานที่กักโรคนะครับที่รัฐบาลไทยทำการกักโรคไว้ สิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมถึงแม้ว่าหุ้นจะดีขึ้นแต่ว่าเศรษฐกิจของโลกยังคงปั่นป่วน นะครับถึงแม้ว่ามีรายงานโจไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแต่การไม่ยอมรับผล นะครับการเลือกตั้งของทรัมป์นั่นสะท้อนให้เห็นว่าอเมริกันย่อมเกิดความวุ่นวายการจลาจลเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ยังคงค้างเพียงสงครามกลางเมือง นะครับที่กำลังใกล้อุบัติขึ้นมาทุกทีจับตามองนะฮะว่าสหรัฐอเมริกาจะจบยังไง แต่อย่างไรก็ตามในเชิงสถิติแล้วหลังจากวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนเป็นต้นไปสถานการณ์ทั่วโลกจะเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา พ
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว ยังต้องคิดต้องทำดี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป แต่ดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคน รู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ